มื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสเครื่องปรุงสูตรเฉพาะโอ้ยแซ่บแห้งนะครับผมใส่กะทิผงลงไปโคเล่โคเล่น้ำซุปเข้มข้นแห้งใส่เส้นเล็กลงไปใส่ลูกชิ้นลงไป and ใส่หมูชิ้นลงไป and ใส่ถั่วงอกลงไป and สิแต
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพ้อกันกับรายการอีสานพาสวบมื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะครับก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปนะครับผมแซ่บแซ่บ3 ห่อ 100พี่น้องเอ้ย นะครับผมบ่ต้องไปไกลแล้วเพราะว่าช่วงโควิดบ่มีร้านใดเปิดนะครับผมน้ำซุปเนี่ย ข้น บ่ต้องปรุงอีกเลย มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กนะครับผมนี่เส้นเล็ก แล้วก็ซี่เหม็นเส้นหมี่ หมูเด้งๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือพี่น้องแซ่บๆ